รายการค้างวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปรับปรุงรายการค้างรับค้างจ่ายต่างๆ และปิดบัญชีดังนี้ โอนปิดบัญชีภาษีซื้อภาษีขาย เราจะดูที่รายรายงานภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีหักณที่จ่ายนะคะ เข้าที่ภาษีขายก่อน รายงานภาษีขายรวมยื่นเพิ่มเติมนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราถึงมกรานะคะ เดือนเดียวค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดโอเคค่ะ อันนี้เราก็กดที่ปริ้นนะคะ โปรแกรมจะคำนวณมาให้ค่ะ จะได้มานะคะ เป็นยอด สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ เราเอายอดนี้นะคะ เพื่อไปใส่ในการปิดรายการนะคะ กด Exit ออกค่ะ แล้วก็ดูที่รายงานภาษีซื้อนะคะ รายงานภาษีซื้อรวมยื่นเพิ่มเติมค่ะ เลือกช่วง เลือกช่วงเดือนนะคะ เฉพาะเดือนมกรานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็กดปริ้นนะคะ ระบบจะขึ้นมาให้นะคะ เป็นยอด หกพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง บาทนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ Exit ออกนะคะ เพื่อเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ กด Exit ออกค่ะ ไปที่บัญชีแยกประเภทนะคะ แล้วก็ไปที่ Workflow ค่ะ ลงรายวันนะคะ กดโอเคค่ะ กดเพิ่มค่ะ แก้ไขวันที่เป็น สามสิบเอ็ด มกรานะคะ รายละเอียดนะคะ เป็นโอนปิด บัญชีภาษีซื้อภาษีขายนะคะ ค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นบัญชี บัญชีภาษีขาย ภาษีขายนะคะ ยอดด้านเดบิต สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ที่สองนะคะ เป็นเจ้าหนี้สรรพากรค่ะ อันนี้เรายังไม่ใส่นะคะ เป็นภาษีซื้อ ยอดด้านเครดิต หกพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง บาทค่ะ นี่เรากลับไปที่เจ้าหนี้สรรพากรนะคะ กด เอฟ สอง สมดุลค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ระบบจะถามว่าให้รันหมายเลข voucher ให้ใช่ไหมคะ กด yes ค่ะ ถ้าไม่ต้องการบันทึกต่อกด exit ออกได้เลยค่ะ